อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมตั้มฟาร์มสุขปลูกอินทรีย์กับอาจารย์เหม่งเกษตรกรนอนเวนนะครับ แล้วก็จันหมีนะครับ ผู้ มาเรียนรู้นะครับคอร์ส สองสาม เดือนนะครับที่คนแรกในปีนี้ของเราเสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะว่ามีทั้งเครื่องพรวนดินแล้วก็เครื่องสูบน้ำทำไมต้องสูบน้ำออกนะครับฝนหมดแล้วคือ ด้านล่างนะครับผมจะปลูกผักหมดเลย พื้นที่แปลงนาด้านขอบบ่อนะครับ คือความชื้นด้านล่างเนี่ย มันอยู่อยู่ใกล้น้ำเกินไปนะครับต้องต่ำกว่าระดับน้ำเนี่ยสามสิบเซนไม่งั้นความชื้นตรงเนี้ยมันจะทำให้ผักเราเน่าได้นะครับ ก็เลยต้องเอาเอาออกอีกประมาณสัก สิบถึงสิบห้า เซนเพื่อที่จะให้ระดับมันได้แล้วเราก็จะปลูกผักบนขอบสระเนี่ยนะครับ พื้นที่ตรงเนี้ยเราจะปลูกแล้วก็เว้นทางเดินไว้บ้างนะครับปลูกบ้างเว้นทางเดินบ้างอะไรเงี้ยครับ คือเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอันนี้เป็นแปลงแรกเพราะว่า จะเริ่มเป็นแปลงทดลองเมื่อวานนี้มีการลงแปลง ในการขอใบรับรอง Organic Thailand แล้วเรียบร้อยนะครับอีกหกเดือน อีกกี่เดือนก็ว่ากันไปนะครับว่าเราจะผ่านการ รับรองจาก กระทรวงสาธารณสุขไหมนะครับเรื่อง Organic Thailand นะครับส่วนส้มเนี่ย เป็นพืชออร์แกนิกนะครับส่วนกล้วยเนี่ยเป็นพืชแนวกันชนอยู่ด้านล่างนะครับกล้วยถ้าอยู่ด้านนอกเนี่ยจะไม่ถือว่าเป็นพืชออร์แกนิกนะครับแต่อยู่ด้านใน กล้วยด้านในกล้วยหอมด้านในเรา สี่สิบห้าสิบ ต้นแล้วก็ ก็เป็นออร์แกนิกหมดนะครับข้าวเราก็เป็นออร์แกนิกแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ขอในนามของข้าวเราขอในนามของพืชผักนะครับ อ่าก็ ฝากทุกท่านติดต่อตติดตามรับชมวันนี้จะลอง วันนี้จะลงแปลงปลูกละกะหล่ำปลีกับพวกผักรองลองสองแปลงนี้ก่อนแล้วก็จะไปเกลี่ยดินด้านหน้าเพื่อจะปลูก พื้นที่โคกหนองนาใครบอกว่าทำประโยชน์ไม่ได้มีแต่บ่อนะครับ บ่อสองลูกนี้ นะครับนอกจากจะมีปลานิล ปลา กาโฮปลาบึกนะครับปลายี่สกปลาตะเพียน นะครับปลาคาร์ฟก็มี เพราะฉะนั้น นะครับทำประโยชน์ได้เรื่องของ ประมงแล้วก็นาข้าวก็ยังได้พืชผักที่เราเคยทำเป็นประจำนะครับ ไม่ทิ้งแน่นอนฝากทุกท่านติดตามรับชมนะครับ เริ่มต้นแปลงใหม่ในรอบนี้ด้วยนะครับก็ นี่อาจารย์เหม่งกำลังพรวนดินเลย รอติดตามรอชมกันได้เลยว่าอีกหนึ่งเดือนที่นี่จะเป็นอย่างไรวันนี้วันที่ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับ รอดู สิ้นเดือนนะครับสิ้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยที่นี่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงลงไปบ้างนะครับตอนนี้ถ่ายให้ดู แค่บรรยากาศตอนนี้ก่อนนะครับยังมีข้าวยังมีอะไรอยู่อีกหนึ่งเดือนนิดๆเนี่ยเราจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างกับ ประชากรของเราสามคนนี่แหละนะครับจะเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างให้ทุกท่านได้เห็น นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับทุกท่านครับสวัสดีครับ